ข้อที่หนึ่ง ความขัดแย้งวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งในความขัดแย้งก่อนวิกฤตการณ์ครั้งนี้คือความตายของมาร์ซี มาร์ซีเป็นเจ้าหน้าที่ของสถานกงสุลฝรั่งเศสในเมืองหลวงพระบาง ซึ่งเคยเป็นสมาชิกของคณะสำรวจ ได้ลาออกจากตำแหน่ง เพราะได้รับการข่มเหงจากคนไทย และมาร์ซีไม่เคยได้รับความเห็นใจและการสนับสนุนจากรัฐบาลที่กรุงฮานอยและกรุงปารีสเลย ดังนั้นเขาจึงได้ฆ่าตัวตายบริเวณหน้าเมืองจำปาสัก เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง พันตรีพีรพลกล่าวต่อไปว่า การตายของมาร์ซีทำให้ลาเนซอง ผู้ว่าราชการเวียดนามทางตอนใต้ และผู้นำจักรวรรดินิยมคนสำคัญของฝรั่งเศสต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน ผลการสอบสวนปรากฏว่าเป็นการฆ่าตัวตายด้วยเหตุผลดังกล่าว ฝรั่งเศสจึงเริ่มปฏิบัติการด้วยวิธีรุกทั้งทางด้านการทหารและทางการทูตต่อไทย แต่หนังสือพิมพ์ในไซ่ง่อนและตั้งเกี๊ยะกลับรายงานว่ามาร์ซีป่วยตาย จึงอาจเป็นไปได้ว่าข้าราชการชาวอาณานิคมต้องการให้การตายของมาร์ซีผลักดันให้รัฐบาลฝรั่งเศสใช้มาตรการเด็ดขาดกับไทย แต่สิ่งที่ทำให้ความขัดแย้งของทั้งสองชาตินำไปสู่จุดแตกหักจนนำไปสู่วิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง ก็คือเหตุการณ์ที่แก่งเจ๊ก เมื่อคืนวันที่ สาม มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก หลังการปะทะกันของทั้งสองฝ่ายทำให้ฝ่ายฝรั่งเศสตายไปจำนวน สิบสอง คน ในจำนวนนี้มีนายทหารชาวฝรั่งเศสชื่อกอสกูแลงรวมอยู่ด้วย ส่วนทหารไทยตายไป หก คน ความตายของนายกอสกูแลงทำให้ฝรั่งเศสโกรธมาก ถึงกับกำหนดไว้ในเงื่อนไขคำขาดของฝรั่งเศส เป็นส่วนหนึ่งของค่าเสียหายนับล้านฟรังก์ที่ไทยต้องรับผิดชอบ และเป็นเหตุการณ์ที่จุดชนวนให้การบุกรุกกรุงเทพระเบิดขึ้น
หัวข้อที่สอง ผลกระทบที่เกิดขึ้น ท้ายที่สุดวิกฤตครั้งนี้จบลงได้ด้วยการลงนามในสนธิสัญญากรุงเทพ เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ผลของวิกฤตครั้งนี้ทำให้ฝ่ายไทยจำต้องยอมยกดินแดนลาวฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้แก่ฝรั่งเศส นับเป็นการขยายอิทธิพลครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของฝรั่งเศสในภูมิภาคอินโดจีน และนำไปสู่การสูญเสียดินแดนประเทศราชของไทยในเขมร และลาวที่เหลืออยู่ในเวลาต่อมาอีกด้วย ทำให้ไทยเสียดินแดนหลายครั้ง รวมทั้งเสียค่าปรับ ค่าทำขวัญแก่ฝรั่งเศส กล่าวกันว่าเงินที่จ่ายเป็นค่าปรับ ค่าทำขวัญแก่ฝรั่งเศสนั้น คือเงินถุงแดงซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานไว้เพื่อไว้ยาเพื่อใช้เพื่อไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน
การปรับเปลี่ยนที่เกิดขึ้น เมื่อวันที่ สาม ตุลา พ.ศ. สองสี่สามหก เรื่องที่ต้องดำเนินการต่อมา ซึ่งสืบเนื่องกับวิกฤตการณ์คือการถอนทหารออกจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง การประกาศให้คนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงที่เข้ามาอยู่ฝั่งขวาแม่น้ำโขงกลับถิ่นฐานของตนเอง กับทหารญวนอีก สิบสอง คน ซึ่งถึงแก่ความตาย รัฐบาลไทยจึงตั้งศาลรับสั่งพิเศษขึ้นมาพิจารณาคดีนี้ และมีคำคำตัดสินว่าพระยอดเมืองขวางไม่ผิดเพราะการปฏิบัติงานในหน้าที่ ซึ่งทำให้ฝรั่งเศสไม่พอใจจึงเรียกร้องให้ไทยตั้งศาลผสมฝรั่งเศสไทย ซึ่งทำหน้าที่พิจารณาคดีทำให้ฝ่ายไทยไม่พอใจอย่างมาก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถึงกับทรงตรัสว่าแลไม่เห็นเลยว่าจะจบเพียงใด กว่าจะได้ตัดหัวพระยอด ศาลผสมได้ตัดสินคดีในเดือนมิถุนา พ.ศ. สองสี่สามเจ็ด